ก้องซดพชร์มู
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ก้องซดพชร์มูนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
แขกรับเชิญพิเศษของเรา
ครับผม
ค่ะ
ผู้นำมู
บอกเลยนะคุณผู้ชมครับว่าวันนี้ครับเราจะพาคุณคุณผู้ชมไปมูแบบปังๆ
อ่า
แล้วก็รู้เคล็ดลับความมูแบบ inside ด้วยนี่โดยหมอปลายนั่นเองครับ
ไอ้
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ฮะอีกหนึ่งรอบนะ
ค่ะ
ะ
หมอปลายฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมกับพี่ก๊อฟแก๊ปฝันว่ากลับไปเนี่ยจะต้องมีโชคมีลาภ
ต่อไปต้องทำให้ความฝันของเราทั้งคู่เป็นจริงนะคะ
เดี๋ยวไปจะพาไปขอค่ะ
ครับ และก่อนอื่นอยากให้หมอปลายพูดถึงวัดนี้หน่อยครับ
อ่า
ค่ะ
ว่ามันมีความพิเศษอย่างไรฮะ
อ่า
วัดนี้นะคะก็คือวัดเสาธงทองนะคะ
ค่ะ
ก็คือข้ามมาอยู่ที่ฝั่งเกาะเกร็ดนะคะ วัดนี้เนี่ยมีความเก่าประมาณ สองร้อย กว่าปี
โอ้โห
นะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสนใจ
จริง
อ่า
สำหรับขอโชคโดยเฉพาะเลยโอ้
เหรอ จริงเหรอ ดูไม่ตื่นเต้นเลย
แต่วันนี้มาแต่ละที่นี่แสดงว่าวันนี้นะครับแต่ละที่ต้องปังมากแน่ๆ
โอ้ ค่ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวเราต้องไปจุดแรกก่อนดีกว่าเพื่อให้
ใช่
ครับ
ค่ะ
หมอปลายเนี่ยพาไปตั้งแต่จุดแรกเลยจะได้
ค่ะ
รู้เลยนะครับว่าต้องไปตรงไหนก่อนไปเลยค่ะ
ครับ ได้เลยฮะ
ค่ะ พอขึ้นจากท่าเรือมาแล้วนะคะก็จะมาเจอศาลานะ
ค่ะ
ครับ
คะก็จะมีพระเยอะมากๆเลย่นะคะ
ใช
อ่า
ไปคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนลำบากใจในการไหว้พระ เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มไหว้องค์ไหน
ใช่
ใช่
ก่อน
ใช่
คือเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบว่าปวดหัวจริงนะพี่เจิ้น
ใช่ไหม ค่ะ
ครับ
บางทีไปวัดนะคะที่มีแบบว่าพระนะคะหรือว่าเอ่อเทวรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
ค่ะ
เรียงเต็มไปหมดเลยดิฉันก็ไหว้ทีละจุดละจุดละจุดสวดเยอะมาก
อืม ค่ะ
อยากรู้ว่าบทสวดสากลค่ะ
อ่า อย่างข้างหลังเราเนี่ยเป็นพระทั้งหมด
ครับ
ก็คือจุดธูปสามดอก สวดนะโมตัสสะภะคะวะโตได้ตามปกติเลยนะคะ
แต่ว่าตรงนี้ที่ผมเห็นนะครับก็คือจะมีองค์หลวงพ่อโสธรแต่ว่าก็จะมีองค์เศรษฐีนวโกฏ
ค่ะ ค่ะ
คือสามารถขอเรื่องการเงินได้ไหมฮะ
เอ่อ จริงๆแล้วท่านคือพระที่เป็นพระอรหันต์และได้รับความสมบูรณ์ ได้พรว่าท่านจะอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
ก็เลยกลายมาเป็นว่าเป็นพระอรหันต์ที่เราอยากจะนับถือ เราต้องการหาปาฏิหาริย์ เราก็เลยเอาจุดตรงนี้มาเพื่อไหว้พระศิวลีเพื่อขอความสมบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถขอให้เราไม่อดไม่อยากได้ด้วย
อ๋
โอ้โหซึ่งดีมาก
นะคะ
อ
อืม
ต้องบอกก่อนพี่เจิ้นวันนี้นะคะดูดูรายการเนี่ยแอบสังเกตเอาละกันเพราะเรามีเคล็ดลับด้วยตามจุดต่างๆ
เออ
ใช่ฮะ
หมอปลายเขามีเคล็ดลับเพื่อทำให้เราเนี่ยมูได้แบบสำเร็จเร็วยิ่งขึ้น
อา
ครับแต่ว่าที่นี่ได้ข่าวว่ามีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ใครที่เป็นสายลาภเงินหรือว่าจะเป็นลาภลอยนะฮะต้องไปว่าจุดนี้เลยนะฮะ
ใช่ อา
ใช่แต่เรา
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่าครับ
ไว้จุดนี้ก่อนเนาะค่ะ
ค่ะอา
ครับผมนะคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่อีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดไฮไลท์ของวัดเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับและตอนนี้ครับเราก็อยู่กับน้องทองมีรวยชอบเงินน้องทองดีรวยชอบทองนั่นเอง
ของดีรวย เอ
โอ
ครับสวั
้
สดีฮะ
สวัสดีพี่กุมารค่ะ <chuckles>
สวัสดีพี่กุมารก่อนเลยขออนุญาตมาถ่ายรายการนะฮะ
ซึ่งแบบว่าเป็นจุดที่ชาวบ้านนะคะเขาเคารพนะคะแล้วก็บูชาเยอะมากขออะไรก็ได้สังเกตจากคนที่มานี่ดูสิถวายน้ำแดงพี่เจิ้น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ยังไม่รวมกับของเล่นที่อยู่บริเวณด้านนู้น
มาแก้มาไหว้ด้วยเนาะ
ใช่
ด้วยนะฮะ
เยอะมากอย่างนี้นี่หมอปลายค่ะพอมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วหมอปลายแบบมีมีความรู้สึกถึงอะไรไหมคะ
อืม รู้เลยค่ะว่ามีจริง
แล้วต้องถามก่อนว่ากุมารเนี่ยทำไมถึงขอแล้วให้แตกต่างจากเวลาที่เราไปขอพรองค์เทพอะคะ
กุมารเนี่ยเขาอยากได้บารมี
อืม
เขาอยากได้บุญ คือยิ่งมีคนมาไหว้มีคนเชื่อเท่าไหร่เนี่ย เราก็สารพัดที่จะให้เขา แล้วเขาก็สามารถที่จะได้บุญด้วยได้ของไหว้ด้วย ทั้งอิ่มบุญทั้งอิ่มของ
เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาแล้วเราก็ต้องให้หมอปลายเป็นคนยื่นล้วงค่ะ
<laughs> พี่กุมารจ๋า
อันนี้ อันนี้ขอล้วงแทนพี่แล้วกันนะคะ
ค่ะล้วงแทนที่
ได้ครับ
นะ พี่ให้หนูล้วงแทนนะ ไม่ใช่หนูล้วงนะ
เป็นเอ่อรอบที่ on air นะฮะอ่
ค่ะ
อ่า
า
จับแทน
อ่าคุณผู้ชมอันนี้สำหรับใครที่มีแผนจะซื้อบ้านใหม่เลขที่บ้านก็ได้นะฮะหรือเลขโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ลองดู
อาจจะต้องเปิดใช่ไหมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ค่ะอ่าหมอปลายหยิบอีกเบอร์หนึ่งเลย
อ่าอุ๊ยจบเลย
จริงเหรอ
จริงอันนี้นะฮะอีกสักหนึ่ง
เหมือน
ได้ครับ
แม่
<chuckles> เหมือนไหม
ตุ๊กติ๊บก็อยากแล้วนะเลขอะไรเนี่ยอยากรู้ด้วย
อันนี้อ่าคุณผู้ชมโอเค
ไหนพี่เจ้าแอบดูซิ
นี
อ๋อ
่
อา
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ลองไปบวกลบคูณหารดู
ใช่ครับ
กับการที่จะออกเลขเบอร์มงคลเบอร์โทรศัพท์ใหม่ๆ
จ้ะ
ครับผม
นะคะ
เลยครับ
พี่เจิ้นค่ะถัดมาสักนิดนึงนะคะจากกุมารนะคะเราก็อยู่ตรงจุดนี้เลยค่ะกับเจ้าแม่
ครับ
ค่ะ
ตะเคียนทองสีพันปี
ครับผม
ค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
ค่ะ
ต้องขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับหมอปลาย
เงินโชคลาภค้าขาย
และเคล็ดลับในการไหว้ล่ะคะควรจะมีการแบบถวายอะไรบ้างเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ น้ำแดง น้ำเขียวก็ได้นะคะ มีเครื่องประดับ มีของสวยๆงามๆ มีผ้าผูกสาร
ค่ะ
พวกนี้คือสิ่งที่ท่านชอบ
อืม
แล้วก็ท่านชอบเครื่องหอมค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม
ใช่พอเมื่อกี้จะถามคุณหมอปลายอยู่นะครับพี่เจิ้นเมื่อกี้ที่เราไหว้กันอยู่เห็นหมอปลายแบบว่า
อา
พรม น้ำหอมในมือตลอดเลยอันนี้คือช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะในการกราบไหว้ค่ะ
ใช่ค่ะอืม
ครับ
เราใช้น้ำหอมเป็นสื่อแทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามาไหว้เพื่อขอเงิน ขอทอง ขอการค้าขายที่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมคือสิ่งที่ท่านชอบ
ครับ และน้ำหอมในมือคือน้ำหอมอะไรครับ
ค่ะ ชื่อว่าน้ำหอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่ปายคิดขึ้นเองนะคะ แล้วก็ปลุกเสกนะคะ เพื่อขอในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ทุกอย่างที่คุณอยากขอไปที่ไหนอยากขอพรอะไรใช้น้ำหอมเป็นสื่อกลางได้เลยค่ะ
อ๋อ หมอปลายค่ะ
ค่ะ
อยากทราบค่ะโปรโมชั่นค่ะเพราะว่า มีคนสนใจแน่นอนเลยค่ะ
อ่าสำหรับรายการนี้เลยนะคะ
ครับผม
ไปให้โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ เป็นเซ็ตสิริมงคลนะคะ
อ๋อ
มีน้ำหอมทั้งหมด สอง ขวดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีเหรียญณสาลิกามหาเศรษฐีให้อีกสอง
อ๋อ
เหรียญนะคะ สี่ ชิ้นนี้นะคะ ทั้งหมดราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะสามารถกดรับสิทธิ์ได้ที่ดอกจันนะคะ
อาคู่กัน
เจ็ดหกสี่ ดอกจัน สามเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็จะมีระบบเนี่ยโทรกลับมาทันทีเลยนะคะ ให้ทุกคนกดรับสายนะคะ แล้วก็บอกข้อมูลนะคะ ในนั้นจะเป็นเสียงของปายเองนะคะเพื่อถามชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะ แค่รอของที่บ้านนะคะ เรามีระบบเก็บเงินปลายทางให้ด้วยค่ะ
วันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับ หมอปลายมากๆเลยนะคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับเคล็ดลับนะคะ
ับ
แล้วก็เลขมงคลด้วย
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
<laughs> วันนี้นะคะ รายการก้องซดพชร์มูต้องลาไปก่อนค่ะ พร้อมกับเราสามคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ก้องซด พชร์มู